โซเชียลจับโป๊ะแม่แตงโมโผล่ช้อปปิ้งห้างหลังเครียดเป็นลมสามรอบ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาคุณแม่ของนักแสดงสาวแตงโม นิดานั้นได้เดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรี แต่ถูกกลุ่มสื่อมวลชนรุมสัมภาษณ์ประเด็นต่างๆ จนทำให้คุณแม่ถึงกับความดันขึ้น จะล้มกับพื้นก่อนที่จะถูกประคองมานั่งพักและควักยาดมออกมาดมพร้อมกับกินยาลมบรรเทาอาการ และบอกว่าเครียดมาก บอกเป็นลมสามรอบ แต่ปรากฏว่าวันนี้ชาวเน็ตก็มีคนตาดีแอบเห็นคุณแม่พนิดา กับชายคนเดียวกันที่ช่วยหิ้วปีกตอนเป็นลม เดินช้อปปิ้งกันชิวๆที่ห้างดังแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว หลายคนจึงแชะภาพพร้อมทั้งโพสต์แซวสนั่นโซเชียลว่า กลางวันเป็นลมเลยต้องมาเดินห้างสบายๆอ่ะเนอะ แต่แม่ดูก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ แม่ ไหนบอกปวดหัวจะเป็นลมแม่ แล้วที่เดินช้อปปิ้งชิวๆนี่ ของงี้เต็มไปหมดเลยนะ จำได้นะแม่ว่าเป็นเสื้อตัวเดียวกับวันที่สัม เรียกได้ว่าคนตาดีเนี่ยจับมาแซวสนั่นโซเชียลจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ